ผลกระทบทางด้านสังคม
ภายหลังการเปลี่ยนแปลงการปกครอง ประชาชนเริ่มได้รับสิทธิเสรีภาพต่างๆ ตลอดจนความเสมอภาค ภายใต้บทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญ ในขณะที่บรรดาเจ้าขุนมูลนาย ขุนนาง ซึ่งมีอำนาจภายใต้ระบอบการปกครอง ได้สูญเสียอำนาจและสิทธิประโยชน์ต่างๆ โดยที่คณะราษฎรได้เข้ามามีบทบาทแทน เนื่องจากคณะราษฎรมีนโยบายการศึกษาของราษฎรอย่างเต็มที่
6 ประการของคณะราษฎร รัฐบาลได้โอนโรงเรียนประชาบาลที่ตั้งอยู่ในเขตเทศบาลที่รัฐบาลได้จัดตั้งขึ้น ให้เทศบาลเหล่านั้นรับไปจัดการศึกษาเอง กระทรวงธรรมการได้ทำให้ประชาชนในท้องถิ่นต่างๆ มีส่วนร่วมในการทำนุบำรุงการศึกษาของบุตรหลานของตนเอง นอกจากนั้นรัฐบาลได้กระจายอำนาจการปกครองไปสู่ท้องถิ่นด้วยการจัดตั้งเทศบาลตำบล เทศบาลเมือง เทศบาลนคร มีสภาเทศบาลคอยควบคุมกิจการบริหารของเทศบาลเฉพาะท้องถิ่นนั้นๆ โดยมีเทศมนตรีเป็นผู้ดูแล ใช้กำลังบีบบังคับผู้บริหารตามหน้าที่
ประกาศใช้แผนการศึกษาแห่งชาติ โดยกำหนดแบ่งการศึกษาออกเป็นสองประเภทคือ สายสามัญศึกษา และสายอาชีวศึกษา ซึ่งเป็นการเห็นความสำคัญของอาชีวศึกษาอย่างแท้จริง โดยได้กำหนดความมุ่งหมายเพื่อส่งเสริมให้ผู้ที่เรียนจบการศึกษาในสายสามัญแต่ละประโยคแต่ละระดับการศึกษา ได้เรียนวิชาอาชีพเพิ่มเติม นอกเหนือไปจากเรียนวิชาสามัญ ทั้งนี้เพื่อประกอบอาชีพ
ดังนั้นการเปลี่ยนแปลงการปกครองใน พ.ศ. 2475 จึงนำไปสู่การปรับปรุงให้ราษฎรได้รับการศึกษาและสามารถใช้วิชาการความรู้ที่ได้รับจากการศึกษามาใช้ประกอบอาชีพต่อไปอย่างมั่นคงและมีความสุข การเปลี่ยนแปลงการปกครองทำให้ชนชั้นเจ้านายและขุนนางในระบบเก่าถูกลิดรอนผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจ เช่น พระมหากษัตริย์จะได้รับเงินจากงบประมาณเพียงปีละ 1-2 ล้านบาท จากเดิมเคยได้รับประมาณปีละ 2-10 ล้านบาท เงินปีของพระบรมวงศานุวงศ์ถูกลดลงตามส่วน ขุนนางเดิมถูกปลดออกจากราชการโดยรับเพียงบำนาญ และเจ้านายบางพระองค์ถูกเรียกทรัพย์สมบัติคืนเป็นของแผ่นดิน